ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องที่ติดตามช่อง เอ็น จี เอ็ม ที วี นะครับ ก็ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ มี มีน้องๆถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ คลิปแรกที่ปล่อยไปในช่วง ช่วงบ่ายนะครับ เนาะมาเริ่ม เออพี่ก็ได้ข้อมูลว่ามันเริ่ม maintenance เที่ยงของวันที่วันที่สองนะครับ เดือนธันวาคมนี้นะครับ เนาะน้องๆก็เลยถามมาว่าจะติดตามข้อมูลได้จาก ช่องทางไหนนะ ก็ติดตามได้จาก ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ของพี่เลยนะครับ เอ็น จี เอ็ม ที วี นะครับ หรือหนุ่มเกมมิ่งนะครับ ก็พอดีพี่เล่น คือเล่น Free Fire มาอยู่แล้วนะ เล่น Free Fire แล้วนะครับ คือเกมเนี้ยความรู้สึกก็คือให้ให้หลานชายนะครับ ให้หลานชายเล่น เขาบอกว่ามันเล่นง่าย มันเหมือน Free Fire ยุคแรกๆเนาะ ใครที่เล่น Free Fire มาคือ ทุกอย่างมันเสมอ มันเสมอภาค มันเท่าเทียมกันหมดแล้วเนาะ มันไม่เกี่ยวกับสายฟรีสายเติมนะครับ เราให้ดูเกม Free Fire มันเริ่มเล่นยากแล้ว มัน มันมีทั้งโปรเนียนหรืออะไรต่างๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าให้ดูนะครับ มีคลิปที่พี่ ยิงเอ่อคู่ต่อสู้นะ damage damage เข้าหกร้อยกับพันนะ damage เข้าหกร้อยกับพันแต่เขาไม่เป็นไรนะเขาเขามีเพื่อนมาชุบนะครับ ตอนนี้โปรก็มีแล้วนะ โปรโปรของเอ่อมีน้องได้ถามเกี่ยวกับโปรของ Sigma นะ โปรมันเป็นของต่างประเทศนะครับ มันจะออกมาเรื่อยๆนะครับ มันเป็น
เราจะดู
เอ่อโปรลักษณะเดียวกับ Free Fire เนาะ เป็นเอ่อ mod หรือการปรับแต่งนะครับ
วิ่งเข้าวงนะครับวงท้ายๆมีขับรถมานะยิงยิงไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวได้ไปดูเดี๋ยวไปดูคลิป Free Fire ที่พี่เล่น ก่อน
ต้นไม้บัง
ดูว่าเปรียบเทียบนะว่าเกมขนาดเป็นเป็นเกมเติมนะ มันก็ยังมีโปรมีอะไรต่างๆ แล้วเริ่มเล่นยากเนี่ยนะครับ
ดาวไว้แล้วนะครับดาวไว้แล้ว
ตอนนี้แคมป์นะ
ไม่โดนเพื่อนมาชุบ เนี่ยเพื่อนก็มาชุบแล้ว
พี่ไม่ได้เล่นโปรนะ แต่พี่แคมป์อยู่นะครับโดดลงมา
เปิดโคโน่บังนะก็ยิงไม่ได้รอ
เออด่านนี้เป็นนิคมรกร้างนะครับเพื่อนๆน้องๆดูนะ
ดูนัดที่สองนะนัดที่สองนี่
นะครับ damage พันกว่านะ
damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ
ไม่แตกนะ
เข้าหัวเต็มๆเลยนะครับ
อันนี้เพื่อนมาชุบครั้งที่สอง
ไม่แตก แต่เพื่อนก็มาชุบอีกแล้ว
เดี๋ยวดูครั้งแรกก่อนครั้งแรกเดี๋ยวไปดูนิดนึงครั้งแรก
นัดแรกนะ
นัดแรกเดี๋ยวดูนัดแรกนะครับ
damage ขึ้นหกร้อยเข้ามาเขาเห็นกล่อง airdrop นะเขาจะมาเก็บ airdrop นะครับ
เดี๋ยวดูชัดๆนะ เนี่ย damage หกร้อยยี่สิบสี่ปกติต้อง
นัดแรกนะ damage ขึ้นหกร้อยยี่สิบ
ต้องแตกไปแล้วนะ เนาะปกติถ้าเราเราโดนนะครับ
ดาวแล้วนะครับดาวแล้ว
ถ้าเราโดนนะ
ซ้ำไม่โดนเนาะเพื่อนมาชุบ
นี่ใช้ตัวละครใหม่ยาย่านะ
เนี่ยเพื่อนก็มาชุบแล้ว
เออก็เป็นตัวละครฟรีของจากเกม
เปิดโคโน่บังนะยิงไม่ได้รอ
Free Fire นะครับ
เดี๋ยวดูนัดที่สองนะนัดที่สองนี่
อ่า
damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ
นี่นะครับ ก็ ให้หลานชายลองเล่นดูนะครับ น้องเขาก็บอกว่าเล่นง่ายนะครับ ถ้าเทียบกับเออเทียบกับ Free Fire นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดู Free Fire นะ ไอ ดี ของ ไอ ดี รหัสของพี่นะครับ เป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับ ไม่เคยเติมเลยนะ เล่นมาเล่นมาครบสองปีแล้วนะครับ ไม่เคยเติมเลยนะ แต่ขึ้น rank แดงมาสองซีซั่นนะครับ คือให้ดูเปรียบเทียบกับเอ่อตอนเนี้ยถ้าเล่น เดี๋ยวเพื่อนน้องๆไปดูคลิปเก่าที่พี่ลงก็ได้นะครับ ลงลง rank เล่นไฮไลท์เนาะ ก็ได้ไปหก kill แล้วก็ชนะ Booyah นะ เล่นแบบสบายๆ ชิวๆเลยบรรยากาศแบบ ไม่ต้อง เออจะเปิดไหมไม่เปิดไหมก็ได้ แต่ไม่มีการแบบขิงกันอะไรมากมายเนาะ ไม่มีดราม่าเยอะนะครับ เกมเพิ่งเปิดใหม่เนาะ ว่าระบบเติมยังไม่เข้ามานะ แต่จะปรับทีหลังนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูโปรไฟล์ ไอ ดี เนาะ คือพอรี re rank นะครับ พอ re rank ปุ๊บมันก็ ไม่ได้ไม่ได้ดันนะครับ พอไม่ได้ดันมันก็ กลับมาที่ rank ปกตินะ รอรอเน็ตแป๊บหนึ่ง อืม ได้ heroic สอง season เนาะ เออแปะเข้า heroic มีดูไหม อ่านี่นะครับ เป็น season ที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด เนาะ แล้วก็ฤดูการ หลังๆจากนั้นมาไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้ค่อยได้เล่นนะ เจอโปรนะฮะ ก็เจอบรรยากาศโปรแล้วก็ดราม่า ดราม่า ด่ากันบูลลี่กันอะไรต่างๆเนาะ ถึงจะได้ชุดฟรีได้ของฟรีมาเยอะนะครับ ได้ชุดฟรีได้ของฟรีมาก็เยอะนะ ตัวละครก็ร่วมร่วมยี่สิบ ยี่สิบ จะยี่สิบตัวเนาะ
Some people are prisoners of their own.
เนาะ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ ติดตามเนาะ
I love keep. I love feeling.
I say
นี่นะครับ ตัวละครได้มา
you do what
ตัวใหม่ๆได้ก็ได้หมดนะ ตัวใหม่ๆชุด skin นะครับ
Anyone got a med?
I gotta be. I just borrowed you.
ทัศ ยะ
Friends are the family you.
ยาย่า
Time to put soul into
จัสตินบีเบอร์
Connection is
เออนะครับตัวละครใหม่ๆ
I didn't.
ตัว ละคร
Duty always.
หลักพื้นฐานเนาะ ถึงไม่ค่อยได้เล่นแต่มีของฟรีอะไรแจกๆมาก็ ก็เอ่อ login เข้ามารับนะครับ login เข้ามารับอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากข้อมูลข่าวสารให้เพื่อนๆน้องๆนะสำหรับคนที่เล่น
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ชอบเล่นเกมแนวนี้เนาะ ฟรีไฟหรือว่า Sigma นะ เป็น Battle Royale ชิวๆสบายๆเนาะ ก็เดี๋ยวรอข้อมูลข่าวสารกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนน้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ